ปรับใช้ได้ทั้งขึ้นต้นคลิปและเปิดคำบรรยาย หญิงสาวผู้หิวโหยขอเพียงเศษอาหารจากเศรษฐีพิการ แต่ข้อแลกเปลี่ยนนั้นกลับเปิดประตูสู่ความมืด และปลุกบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนคืน เมื่อคำสัญญากลายเป็นคำสาป เธอจะรอดจากเงาที่หิวกระหายหรือไม่ รับชมจนวินาทีสุดท้ายเพราะทุกลมหายใจของเธอ อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณได้ยินเสียงมนุษย์ สาวจนบอกกับเศรษฐีพิการให้ฉันกินของเหลือ ฉันจะช่วยให้คุณเดินได้ทำไม เธอก้มหน้า มือสั่นเล็กน้อย กลิ่นข้าวบูดลอยขึ้นมาแต่จมูก ชายพิการนั่งอยู่บนรถเข็นทองคำ พื้นพรมสีแดงสกปรกไปด้วยคราบฝุ่น แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมระย้า เขาจ้องเธอ สายตาแข็งกร้าว เหมือนกำลังวัดใจคนตรงหน้า เธอหิวจนท้องร้อง น้ำลายขมในปาก มือเย็นเฉียบเพราะความกลัว เธอเปิดกล่องอาหารเก่า แมลงวันบินวน กลิ่นเหม็นชวนคลื่นไส้ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เธอยกข้าวขึ้นแตะริมฝีปาก สายตาของเขายิ่งจับจ้อง เขายิ้มช้าช้า ริมฝีปากบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะเบาแต่หนาสถาน เธอเคี้ยวคำแรก เม็ดข้าวแข็งบดฟัน รสขมปนเน่าแล่นขึ้นจมูก ลมเย็นวูบผ่านหน้าต่างสูง เหมือนเสียงวิญญาณกำลังเตือน เธอฝืนกลืนลงคอ มือชายพิการจับที่เท้าเหล็กของตน สั่นไหวเหมือนกำลังจะลุก เสียงเหล็กเสียดสีกับกระดานพื้นดังแหลมคม เธอรู้สึกถึงเงามืดแผ่คลุมทั่วหลัง เสียงหัวใจของเธอหนักเหมือนไหล่ถูกกด ความมืดในห้องค่อยๆกระชับตัวเข้ามาใกล้ เขากระซิบด้วยเสียงแหบแห้ง ใกล้หูเธอจนได้ยินลมหายใจอุ่นร้อน เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังขยับภายในมืดมิดด้านหลัง เธอไม่กล้าหันไปมอง ผิวหนังต้นคอขนลุก เหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องเธออยู่ เสียงล้อรถเข็นขูดไปตามพื้น ช้า ชัด เย็นเยียบ เขาโน้มตัวลง มือแห้งเหี่ยวยื่นมาจับไหล่เธอ แรงบีบหนักจนเจ็บ กลิ่นเก่าคร่ำคร่าของคฤหาสน์อบอวลปนกับกลิ่นอาหารเสีย จนความเวียนหัวลามไปถึงปลายนิ้ว เธอหายใจติดขัด มือกำชิ้นข้าวค้างกลางอากาศ หยาดเหงื่อไหลผ่านแก้ม ชายพิการหัวเราะอีกครั้ง เสียงครืดคราดเหมือนก้อนกรวดขูดคอ ดวงตาของเขากลายเป็นประกายผิดมนุษย์ เธอกลืนน้ำลาย ความกลัววิ่งผ่านทั่วร่าง ความหนาวลามขึ้นจากฝ่าเท้า เสียงฝีเท้านุ่มๆ ดังมาจากมุมมืดด้านใน หลายขา หลายจังหวะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอค่อยๆขยับตัวถอย หัวใจเหมือนจะระเบิด แต่เสียงครางต่ำทุ้มดังขึ้นข้างหลัง ชายพิการชี้นิ้วลงที่เท้าของตน แผ่นเหล็กเริ่มสั่นรุนแรง ราวกับกระดูกด้านในกำลังกระตุกดิ้น เธอร้องในลำคอ เสียงติดแน่น ลมหายใจขาดเป็นห่วง มือของเขาเริ่มกำลังกดที่ที่พักเท้า เหล็กเงาผิดรูป เสียงแตกหักดังขึ้นรอบห้อง เธอกระพริบตา แสงไฟเหนือศีรษะสั่นวูบ ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวคล้ายฝันร้าย มือเยือกเย็นอีกคู่แตะหลังเธอ ถลายขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ช้า ชัด หน่วง เธออ้าปาก แต่เสียงกลับหายไป ความมืดเริ่มขยายตัวออกมาอย่างมีชีวิต เขากระซิบชิดหูเธอ เสียงเย็นลื่นเหมือนงูเลื้อย เธอเริ่มเห็นบางสิ่งกำลังปีนจากรถเข็นลงสู่พื้นเธอชะงัก กล้ามเนื้อทุกเส้นแข็งตัว ดวงตาเบิกกว้างจนเจ็บ เสียงเนื้อกระทบพื้นดังตับๆ แขนขาแปลกประหลาด บิดเหมือนแมงมุมที่กำลังคลานออกมาจากเงามืด เธอสูดลมหายใจแรง กลิ่นเหม็นสาบเนื้อเน่า รุนแรงจนแสบจมูก ชายพิการยกตัวขึ้น โดยไม่มีมือหรือขาใดขยับ ร่างของเขาถูกยกสูงขึ้นช้าๆ ราวกับมีเส้นเชือกมองไม่เห็นดึงจากด้านบน เธอถอยหลัง แผ่นหลังชนกำแพงเย็นแข็ง เหมือนโดนจับล็อกให้อยู่กับที่ ไฟสลัวเริ่มเปลี่ยนสี เป็นแดงฉานเหมือนเลือดสด ส่องเงาทะมึนให้เต้นไหวบนพื้น เขาหัวเราะ ริมฝีปากบิดขยาย กว้างจนถึงใบหู เสียงกรอบแกรบดังทั่วห้อง คล้ายกระดูกกำลังเรียงตัวใหม่ แข็งแกร่ง สูงใหญ่ น่าหวาดกลัว เธอได้ยินเสียงกระซิบหลายเสียง ดังพร้อมกันรอบหัว แผ่วเบาแต่ทิ่มแทงเข้าแก้วหู เธอกัดฟันจนเจ็บ ร่างที่คลานออกจากเงามืด มีดวงตาหลายคู่ สะท้อนแสงสีเลือด จ้องเธอไม่กระพริบ ขาของสิ่งนั้นยาวและคม กรีดพื้นเป็นรอยลึก มันค่อยๆยกตัวขึ้น จนเธอเห็นหัวของมันชัดเจน หัวนั้น คือหัวของคน มีรอยเย็บยาวลากผ่านหน้าผาก ดวงตาเบิกกว้าง ไม่มีการกระพริบ เหมือนถูกบังคับให้มองตลอดเวลา เธอพยายามจะร้อง แต่เสียงขาดหาย คอแห้งผาก เหมือนมีมือกำลังบีบไว้จากด้านใน ชายพิการตอนนี้สูงเท่าประตู เขาก้าวแรก ล้อรถเข็นหลุดกระเด็นไปไกล เท้าที่เพิ่งงอกใหม่ทิ่มพื้นเลือดสาด เขาโน้มหน้าเข้าหาเธออีกครั้ง ลมหายใจเย็นเฉียบของเขาทาบบนแก้ม เขากล่าวช้าๆ เสียงสั่นสะท้านเหมือนลมหนาวพัดผ่านสุสาน กินต่อให้หมด เธอสั่น มืออ่อนแรง ชิ้นข้าวตกลงพื้น ดวงตาสีเลือดของเขารีแคบลง เงาหลายเงาเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบเธอ ทุกก้าวใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ราวกับจะผลักดันให้เธอหนีไม่ได้อีกต่อไปเขายื่นมือผิดรูปเข้ามา นิ้วเรียวยาวเหมือนกระดูกเปลือย ปลายเล็บแหลมเฉียดผิวเธอจนแสบ เธอสูดหายใจลึก พยายามยันกำแพง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะฉีกอกออกมา เงามืดที่ล้อมเธอ เริ่มส่งเสียงครวญต่ำ เหมือนความหิวของสัตว์ที่ไม่ได้กินมานาน ชายพิการเอียงคอ กระดูกสันหลังดังกรอบแกรบ สายตาแข็งกร้าวจ้องตรงมาที่เธอ เขากระตุกนิ้ว และเงาดำหลายร่าง เริ่มคลานเข้าหาเธอช้าๆ พื้นใต้เท้าสั่นไหว เหมือนมีอะไรตะเกียกตะกายอยู่ข้างล่าง เสียงเคาะดังจากใต้กระดาน รัวขึ้น รุนแรงขึ้น เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม กลิ่นคาวผสมกับกลิ่นเน่ารอบห้อง ทำให้เธอแทบอาเจียน หนึ่งในเงามืดคืบเข้ามาใกล้ มากพอให้เธอเห็นผิวหนังฉีกเป็นรอยลึก มีหนอนสีขาวไต่ชอนชัยออกมา เธอสะดุ้งถอย แต่หลังกลับถูกมือเย็นเฉียบดันไว้ เธอหันขวับ เห็นเพียงดวงตาฟางๆของชายสูงวัยในเงา น้ำตาเขาไหล เหมือนขอให้เธอหนี เสียงชายพิการผสานกับเสียงอื่นๆ ดังซ้อนทับ เหมือนคนหลายสิบคนพูดพร้อมกัน คำเดียว ชัดเจน บีบหัวใจเธอแทบแตก กิน เธอสั่นแรงขึ้น มองไปที่เศษข้าวบนพื้น มีฟองสีเทาผุดขึ้นช้าๆ เหมือนอาหารนั้นยังมีชีวิต ชายพิการก้มตัวลง เงียบบนหัวของเขาขยายใหญ่ เหมือนปีกยักย้ายกางออก ปกคลุมเธอจนมืดสนิท เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนเผา เป่าลงบนท้ายทอย เหมือนสัตว์นักล่าพร้อมขย้ำเหยื่อ เสียงบางอย่างข้างหูเธอ แผ่วเบาแต่ชัดเจน คล้ายเสียงเด็กกระซิบ ช่วยเขาเดิน แล้วเจ้าจะได้รอด เธอหันกลับ เห็นเขายันขาลุกขึ้นอีกครั้ง ขาเหล็กที่แตกหักเมื่อครู่ ตอนนี้งอกเป็นขามนุษย์ใหม่ ลื่นไหลเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งคลอดออกมา เขากำลังก้าว อย่างช้า แน่วแน่ มาหาเธอ แต่ทุกก้าว ทำให้พื้นห้องแตกร้าว เสียงกรีดร้องจากใต้พื้นดังลั่น เหมือนมีคนถูกฝังทั้งเป็นกำลังทุบผนังแผดร้อง กลิ่นเลือดสดพุ่งขึ้นมา แสบตาจนเธอต้องหลับลงชั่ววินาที เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เขามายืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเขาใกล้จนเห็นเส้นเลือดเต้นในตา เขายื่นมือมาอีกครั้ง หนนี้นุ่มกว่าเดิม เหมือนมือมนุษย์จริงๆ แต่ใต้ผิวนั้น มีอะไรบางอย่างดิ้นไหวไม่หยุด เขาพูดช้าๆ ทุกถ้อยคำหนักเหมือนตะปูตอกลงใจเธอ เจ้าสัญญาแล้ว ช่วยให้ข้าเดินได้ กินของเหลือของข้า เพื่อข้าจะกลับมายืนได้อีกครั้ง เธอกลืนน้ำลาย ร่างสั่นระริก รู้สึกเหมือนตัวเองถูกมัดด้วยสายใยมืดที่มองไม่เห็น เขาโน้มตัวลง กระซิบเสียงต่ำ จนเธอได้ยินชัดทุกคำ ถึงคราวเจ้าแล้ว ต้องชดใช้ ดวงตาของเขาสว่างวาบ เหมือนเปลวไฟในเหล็กหลอม แสงนั้นสะท้อนเข้าในตาเธอ และทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน เหมือนความจริงกำลังหลอมละลายอยู่ตรงหน้าเธอพื้นห้องไหววูบ เธอเกาะกำแพงแน่น ปลายนิ้วชาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เสียงกรีดร้องจากใต้เท้า ดังประสานกันเป็นจังหวะ ทั้งวิงวอน ทั้งโกรธแค้น ชายพิการที่ไม่พิการอีกต่อไป ยกขาข้างใหม่ ก้าวกระแทกพื้นจนเกิดแรงสั่นสะเทือน ฝุ่นปลิวฟุ้งขึ้นปิดบังสายตา เธอไอ หน้าแสบ กลิ่นฝุ่นผสมเลือดแรงจนลมหายใจติดขัด เมื่อฝุ่นจาง เธอเห็นประตูกว้างมือหมาปรากฏขึ้นแทนผนัง เป็นประตูไม้เก่า แกะสลักเป็นภาพคนหลายคน กำลังก้มลงกินเศษอาหารจากพื้นอย่างทรมาน ภาพนั้นเหมือนมีชีวิต ศีรษะของคนในไม้สลัก ขยับช้าๆ ปากอ้ากว้างเหมือนกำลังกรีดร้อง เธอยกมือปิดหู แต่เสียงร้องยังทะลุเข้ามา ก้องในหัว เหมือนเสียงเหล่านั้นฝังอยู่ในเลือดของเธอ ชายคนนั้นยิ้ม ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ริมฝีปากเหยียดยาว เผยฟันแหลมที่ขึ้นเรียงกันหลายแถว เขาชี้ไปที่ประตู นิ้วบิดเหมือนงาช้างผิดรูป เขาพูดด้วยเสียงต่ำ ถุง เย็นจนแสบกระดูก ที่นี่คือความจริง ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ภาพลวงตา เจ้าได้เลือกแล้ว เมื่อเจ้ากินของเหลือของข้า เจ้าผูกชะตาของตัวเองกับข้าไปแล้ว เธอส่ายหัว ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลรินไม่หยุด ร่างเงาดำที่ล้อมเธอ ค่อยๆละลายเป็นควัน แทรกซึมเข้าไปในพื้น ก่อนจะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เป็นมือซีดๆหลายสิบคู่ คว้าข้อเท้าเธอไว้แน่น เธอกรีดร้อง เสียงดังแสบคอ แต่ไม่มีใครได้ยิน ชายคนนั้นยกมือขึ้น เสกให้เสียงร้องของเธอมาลายไป รอบข้างเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหายใจ เขาก้าวใกล้ เงาใต้ฝ่าเท้าของเขาขยายใหญ่ ปีนป่ายขึ้นกำแพง เหมือนสิ่งมีชีวิตแยกจากร่างเขา มือซีดๆโผล่จากเงา หลายคู่ ดึงขาของเขา ช่วยประคองเขาให้เดินมั่นคงขึ้น เขากล่าว ช้า ชัด ทุกคำเชือดลึกเข้าใจเธอ ข้ากลับมาเดินได้ เพราะเจ้า ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้า ต้องให้บางสิ่งตอบแทนข้า มือที่มองไม่เห็น เริ่มไต่ขึ้นมาถึงเข่าเธอ บีบแน่นจนเลือดไม่ไหลเวียน ความเย็นแทรกเข้ากระดูก เจ็บแปลบจนขาไร้แรง เธอพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้น มือก็ยิ่งกดลึกลงในผิวเธอ ชายคนนั้นยื่นมือมา ปลายนิ้วจ่อกลางหน้าผากเธอ ดวงตาเขาเจิดจ้า ราวกับเปิดประตูสู่ความมืดที่ไม่มีสุดขอบ เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดในหัว เหมือนมีใครพูดอยู่ข้างในใจ เดินไปกับข้า และเจ้าจะไม่มีวันหิวอีกต่อไป ลมหายใจเธอขาดห่วง โลกหมุนวน ร่างเธอถูกดึงให้โน้มไปข้างหน้า ตรงสู่ประตูไม้บานใหญ่ ที่ค่อยๆเปิดออก เผยความมืดเบื้องลึกที่ขยับไหวความมืดหลังประตู ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มมากมาย ลอยอยู่ในอากาศ ไม่ติดกับใบหน้าใดเลย มันขยับ บิด เหมือนกำลังหัวเราะใส่เธอ เธอชะงัก ลมหายใจติดค้างในอก ขาไม่ยอมขยับ แต่แรงดึงจากมือที่มองไม่เห็น ยังคงฉุดกระชากให้เธอเข้าใกล้ เสียงกระแทกดังมาจากภายใน เหมือนสัตว์หลายตัว ดิ้นรนอยู่ใต้พื้นแข็ง รอคอย คืบคลาน หิวกระหาย กลิ่นเลือดสดผสมสนิมเหล็ก ตีขึ้นมาจนคลื่นไส้ เธอรู้สึกเหมือนมีกระดูกแตกอยู่ในคอ เพราะความกลัวที่กลืนลงไปทั้งก้อน ชายคนนั้นยืนขวางทางกลับ ใบหน้าเขาเปลี่ยนอีกครั้ง ผิวหนังหลุดลอก เผยเนื้อหนังที่เต้นเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจหลายดวงเต้นผิดจังหวะพร้อมกัน เขายกคางเธอขึ้น ปลายเล็บเฉียดผิวจนเลือดซึม สายตาเขาเย็นชา แต่เต็มด้วยความคาดหวังที่บิดเบี้ยว เจ้าไม่ใช่เหยื่อ เจ้าเป็นผู้เลือก เขากระซิบ เสียงลึกสถานข้าวแกงกระดูก เลือกที่จะกิน เลือกที่จะแลก เลือกที่จะให้ข้าเดินได้อีกครั้ง ภาพความทรงจำแล่นกลับ ตอนเธอเอาข้าวเน่าคำนั้นเข้าปาก ดวงตาเขาที่จ้องเธอ รอยยิ้มที่เขาแอบซ่อน ทุกวินาทีคือกับดัก และเธอตกลงไปอย่างสมบูรณ์ มือซี่ใต้พื้น ดึงเธอเข้าไปใกล้ประตูอีก หัวเข่ากระแทกพื้น ความปวดแล่นขึ้นถึงสะโพก เธอร้อง เสียงโหยหวนสะท้อนในห้อง แต่ชายคนนั้นเพียงยิ้ม เหมือนเพลิดเพลินกับเสียงทรมานของเธอ รอยยิ้มที่ลอยอยู่ในความมืด เริ่มเข้าใกล้ บางรอยยิ้มเผยฟันแหลมคม เปรอะเลือด และเนื้อเยื่อ เสียงกระซิบหลายเสียง ดังเข้ามาในหัวพร้อมกัน ทิ่มแทงประสาท บังคับให้เธอฟังทุกถ้อยคำ กินอีกคำ แล้วเจ้าจะรอด กินอีกคำ แล้วเจ้าจะได้มีชีวิต มีที่อยู่ มีอำนาจ มีเขาอยู่เคียงข้าง เธอส่ายหัว น้ำตาไหลพราก เธอไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของความสยองนี้ แต่ขณะเดียวกัน เธอกลับหิว หิวอย่างเจ็บปวด เหมือนท้องกำลังถูกบีบจนแหลก ชายคนนั้นยื่นชามใหม่มา ชามสีดำขลับ ไอน้ำสีเทาลอยขึ้น มีกลิ่นคาวปนหวานดึงดูดให้เข้าใกล้ หญิงสาวมองลงไป หัวใจแทบหยุดเต้น สิ่งที่อยู่ในชาม ไม่ใช่อาหาร แต่เป็นลิ้นมนุษย์ หลายชิ้น ยังขยับดิ้นกระตุก เหมือนกำลังร้องขอความรอด เขาผายมือ เชื้อเชิญอย่างสุภาพเกินจริง ดวงตาเขายังคงลุกเป็นไฟ เพียงคำเดียว แล้วเจ้าจะไม่มีวันหนีจากข้า ไม่มีวันถูกหิวเล่นงานอีก เพราะเจ้า จะเป็นดั่งข้า มือเธอสั่น ใจเต้นไหว โลกสั่นคลอน ประตูมืดด้านหลัง ส่งเสียงดังครืด เปิดกว้างอีกนิด เหมือนลมหายใจของความตายกำลังเรียกชื่อเธออยู่ข้างใน เธอพยายามถอยหลัง แต่พบว่าหลังเธอติดกับกำแพงเย็นเฉียบ กำแพงที่ไม่ควรอยู่ที่นั่นเมื่อครู่ รอยยิ้มล่องลอยในอากาศ บิดตัวเข้ามาใกล้ เหมือนฝูงปลาฉลามเวียนล้อมเหยื่อ เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว โลกทั้งห้องสั่นสะเทือน เพดานแตกร้าว ผงฝุ่นร่วงลงเหมือนหิมะสีเทา ร่างเงาดำใต้พื้น เคลื่อนตัวรวดเร็ว เกาะข้อเท้าเธอไว้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม เธอรู้สึกถึงเล็บแหลม กดทะลุผิว เลือดซึมไหลอุ่นลงข้อเท้า เธอหอบหายใจ เจ็บ เวียนหัว เหมือนสูดกลิ่นความตายเข้าไปเต็มปอด เขายื่นชามใกล้ขึ้น จนปลายลิ้นในชามแทบจะสัมผัสริมฝีปากเธอ มันดิ้นสะบัด เหมือนลิ้นกำลังหัวเราะเยาะเธอ เสียงกระซิบดังอื้ออึงในกะโหลกเธอ ซ้อนทับกันจนแยกไม่ออกว่าเสียงใคร กิน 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 น้ำตาเธอไหลไม่หยุด ผสมกับน้ำลายขม เธอสั่นจนฟันกระทบกันดังกรอดกรอด เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นความเน่าฉุนแรงจากลมหายใจเขา ชวนให้คลื่นไส้ยิ่งกว่าเดิม เจ้าหิว ข้ารู้ ข้าได้ยินเสียงท้องของเจ้า ร้องขอให้ข้าช่วย รอยยิ้มบิดเบี้ยว กว้างจนผิวแก้มฉีก มีเลือดซึมออกจากมุมปาก เธอส่ายหัว แรงพยายามเฮือกสุดท้าย แต่มือที่มองไม่เห็นดึงแขนเธอ ชามเข้าใกล้ปากเธอมากขึ้น ทีละนิ้ว ทีละลมหายใจ เงาในประตูมืดข้างหลัง ยืดตัวสูง ลักษณะเหมือนคน แต่มีแขนมากมายงอกออกจากแผ่นหลัง แต่ละแขน ถือชามสีดำ เคลื่อนไปพร้อมกัน อย่างน่าขนลุก ทุกสายตา ทุกเงา ทุกเสียงกระซิบ เร่งเร้าให้เธอยอมจำนน เขาเอียงศีรษะ เหมือนสุนัขเฝ้ารอคำสั่ง แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความหิวโหย และชัยชนะ เจ้ามาเพราะความหิว เจ้าเสนอเงื่อนไข ให้ข้าเดินได้ แลกกับเศษอาหารของข้า เขายื่นมืออีกข้าง เช็ดน้ำตาจากแก้มเธอ ปลายนิ้วเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งวางบนผิวหนัง ตอนนี้ข้าเดินได้แล้ว ถึงเวลาที่เจ้าต้องกินเพื่อรักษาคำสัญญา ชามแตะริมฝีปากเธอ ลิ้นในนั้นกระดิก เลื้อยเข้าหา เธอเบิกตากว้าง ร่างสั่นเทา หัวใจเต้นดังกึกก้องในหู แสงไฟห้องกระพริบถี่ เงาทุกเงายุบยับ เหมือนโลกกำลังหายใจเร็วขึ้น เขากระซิบอีกครั้ง แผ่วเบา แต่ก้องกังวานในวิญญาณเธอ เพียงคำเดียว เจ้า จะเป็นของข้า ตลอดไป ริมฝีปากเธอเริ่มอ้าออก ลมหายใจร้อนและหนัก ลิ้นแปลกปลอมเลียเข้าที่ซี่ฟันหน้า มือที่เหนียวเหนอลากเธอ ประตูเบื้องหลังเปิดกว้างมากขึ้น เผยความมืดที่หิวกระหาย พร้อมจะกลืนเธอหายลงไปทั้งร่างตอนจบของเรื่อง เธอเงยหน้าขึ้น เช็ดน้ำตา ดวงตาอ่อนล้า แต่เต็มไปด้วยประกายสุดท้ายของความกล้าหาญ เธอหายใจลึก ความหิวกัดกินภายใน ความกลัวรัดคอ แต่เธอยังคงตัดสินใจ มือที่บีบเธอไว้ สั่นไหว เหมือนรับรู้ถึงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอพูด เสียงสั่น แต่แน่วแน่ ฉันสัญญาจะช่วยให้คุณเดินได้ ฉันทำแล้ว สัญญานี้ จบแล้ว ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้าง รอยยิ้มเขาแผ่กว้าง ก่อนจะแข็งค้าง แตกเป็นรอยร้าวลึกเหมือนกระจก เงาดำรอบตัวเขา ร้องโหยหวน สั่นสะท้าน เหมือนความจริงกำลังถูกฉีกทิ้ง มือที่จับข้อเท้าเธอ ค่อยๆคลายออก ละลายกลับสู่ความมืดด้านล่าง แสงสีทองวาบขึ้นจากพื้นใต้ฝ่าเท้าเธอ อุ่น ปลอบประโลม เหมือนอ้อมกอดของคนที่คิดถึง ชายคนนั้นล้มลง ร่างกลับไปเป็นชายพิการอีกครั้ง ไร้พลัง ไร้เงา ไร้ความหวังที่จะยืนได้อีก เขาคว้าชายเสื้อเธอ เสียงของเขาเปราะบาง เหมือนเด็กหลงทาง อย่าไป ข้าขออีกครั้ง ข้าแค่ ไม่อยากอยู่ลำพัง เธอมองตาเขา เห็นทั้งความชั่วร้าย และความเจ็บปวดที่ฝังลึก จนแทบลืมหายใจ เธอวางมือลงบนมือเขา เบา อบอุ่น แต่เด็ดขาด ฉันขอโทษ ประตูมืดด้านหลัง ปิดลงช้าๆ เสียงกรีดร้องเงียบหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่คฤหาสน์ทั้งหลัง สั่นไหว ผนังแตกร้าว หน้าต่างพังร่วง ทุกแสงสลัวจางหายไปทีละดวง เธอหันหลัง ก้าวออกจากความมืด สู่ยามเช้าที่ค่อยๆปรากฏขึ้น ลมอุ่นพัดผ่านผมของเธอ กลิ่นขนมปังสดจากร้านใกล้ๆลอยมาแตะจมูก ท่ามกลางลมหายใจอีกสักครั้งแรกในรอบหลายวัน เธอหยุดยืน มองขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มเป็นสีทอง แม้ยังคงหิว แม้ยังคงจน แม้น้ำตายังคงเจือขมบนริมฝีปาก แต่วันนี้ เธอเดินได้ด้วยตัวเอง ไม่อยู่ใต้คำสัญญามืดมนของใครอีก และเธอรู้ดี ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการกินของเหลือ แต่มาจากการตัดสินใจ ที่จะไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น